เป็นสเปคค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องนี่ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน CPU ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวสำหรับเผื่อใครที่เอาไป overclock speed อย่างเงี้ยนะฮะก็คือการ์ดจอเอาเรื่องนะฮะสำหรับเคสที่ลูกค้าเลือกใส่ตัวนี้นะครับโอ้ลูกค้าได้โต๊ะไปด้วยฟรีครับไม่ต้องออกค่าส่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะก็คือได้ฟรีไปเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาประกอบคอมอีกแล้วนะครับในราคาตึ๊ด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  46,590 บาทครับก็เป็นสเปคค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ประกอบไปด้วยไปดูกันครับ นี่เลยนะฮะก็คือกองนี้เลยนะฮะของที่เราจะใช้ในเครื่องนี้ในราคา นี่ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน CPU กล่องอะไรเอ่ยบางๆ CPU อะไรเอ่ยบางๆนิดๆแบบนี้ตัวละเป็นหมื่น แล้วก็ชุดน้ำปิด3ตอนในเครื่องนี้แล้วก็เคสที่ใช้ในวันนี้นะฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำไมกล้องคุณเป็นไงคุณจับ2มือดิแบงค์โอ้คุณก็เล็งให้มันตรงตัวผมหน่อยแต่กล้อง แล้วตอนแรกเป็นไงภาพเป็นไงผมหลุดเฟรมไหมตอนแรกที่ถ่ายมา
ตอนคุณเดินไปเดินมาหลุดอยู่
อ๋อ
แต่พอเวลาอยู่กับที่ยังไม่หลุด เดินเยอะมันหันลำบากเดี๋ยว
ไม่ มาเดี๋ยว นี่เลยครับสำหรับตัวเคสของเราที่เราจะใส่ลงไปในเครื่องนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่าว่าในเครื่องนี้ราคาเกือบครึ่งแสนเนี่ย จะได้อะไรไงกันบ้างมาดูกันครับ CPU ตัวนี้นะครับเห็นกล่องบางๆแบบนี้นะครับเพราะว่า CPU ตัวนี้นะฮะเขาไม่มี sink Original ในบล็อกมาให้นะครับให้เราต้องใส่เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้เป็น CPU ที่ลงท้ายด้วย K แล้วก็ F นั่นเองนะครับโดยจะใช้เป็น i5 13600 KF ครับเพราะอะไรทำไมถึงไม่มีตัว sink ลมเดิมมาให้เพราะว่า CPU ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวสำหรับสายเผื่อใครที่เอาไป overclock speed อย่างเงี้ยนะฮะก็คือมันจะสามารถเพิ่ม overclock เพิ่ม speed ได้แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความร้อนของตัวอุณหภูมิ CPU ที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้น sink เดิมถ้าทำมาตัวเล็กๆเนี่ยมันก็จะรับไม่ได้นั่นเองความร้อนมันก็อาจจะสูงเกินไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้มาแค่ตัว CPU เปล่าเพื่อให้เรามาใส่ตัว Heat Sink ระบายความร้อนที่เป็นพวกตัวแต่งตัวใหญ่หรือว่าชุดน้ำ Water Cooling Liquid Cooling นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เลยจะเลือกใช้เป็นตัว Water Cooling 360 มม หรือชุดน้ำปิด 3 ตอนจาก TSUNAMI Coolman ครับนะฮะงบประหยัดก็ใส่ชุดน้ำได้นะฮะแบบนี้เลยนะครับ360 มม TSUNAMI Coolman ตัว RGB เป็นตัว Pro นะฮะตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นตัว Motherboard นะฮะ Motherboard เราจะเลือกใช้ก็เป็นตัวงบประหยัดอีกแล้วกับ B760M Gigabyte UD นะครับเป็นตัว B7 นะไม่ใช่ B6 นะ B7 นะฮะ B760M Gigabyte UD ตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็มีสล็อตแรมให้ถึง 4 สล็อตด้วยกันนะครับโอ้โหแรมเบเบเลย 16 แถวเดียวครับแบบนี้ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับก็เอาไปก่อนแล้วกัน 16 ไปก่อนแต่ว่าถ้า 16 ก็จริงๆก็เล่นเกมทั่วไปอะไรได้สบายเลยๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าแบบอนาคตมีแบบ render อะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะต้องเพิ่มแรมหรือว่าถ้าเพิ่ม 16 แบบนี้ไปอีกสักตัวหนึ่งมันก็จะกลายเป็น 32 กิกนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าบอร์ดสามารถใส่แรมได้ถึง 4 สล็อตนะครับอันนี้ใส่ไปแล้ว 1 ใช่ไหมถ้าใส่อีก 1 ก็จะเป็น 32 แล้วถ้าใส่อีก 3อ่ะเป็นเท่าไหร่ครับ
ฮะ เท่าไหร่นะไม่ได้ฟัง
ช่างมันเถอะครับ 64 ครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเนี่ยใส่ 16 4 แถวก็คือเครื่องนี้ก็จะกลายเป็นแรม 64 เลยนะฮะแต่วันนี้เอาเท่านี้ไปก่อนนะฮะตามงบ หน่วยความจำในเครื่องนี้ครับ M.2 512 GB นะฮะเป็นตัว M760 Series จาก BioStar ครับตัวนี้ Read Speed รู้สึกจะอยู่ประมาณ 3,000 3,500 เมกนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวขึ้นให้ที ปรับ การ์ดจอเอาเรื่องนะฮะการ์ดจอเอาเรื่องนะฮะนี่ RTX 3060 Ti Gaming จาก Zotac ครับตัวนี้เป็นตัว GDDR6X เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวที่ร้านขายดีมากขายออกเยอะมากๆเดือนนึงนี่โอ้โหน่าจะแบบมี30ตัวได้เนี่ยสำหรับตัว 3060 Ti Gaming ตัว GDDR6X 8 GB นะฮะซึ่งทำไมผมต้องย้ำว่ามันคือตัว GDDR6X เพราะว่าตัวเนี้ย3060 Ti นะครับจะมีทั้งตัว GDDR6 ธรรมดาซึ่งเป็นรุ่นก่อนนะฮะแต่รุ่นใหม่จะเป็นตัว GDDR6X แล้วนะครับก็คือแบบนี้เลย ไปต่อที่ power supply ดีกว่าครับ power supply ตัวนี้ก็ BB ครับ700 วัตต์แห่ไหนวะ นี่นะครับจาก Zalman 700 วัตต์ 80 พัทไว้นะครับตรงนี้ Zalman นะครับ แล้วก็ตัวเคสนั่นเองนะครับสำหรับเคสที่ลูกค้าเลือกใส่ตัวนี้นะครับโอ้ก็เป็นเคสที่เห็นจากร้านเราได้บ่อยๆเลยนะครับกับเคส Protecter Vision 1262 หรือเคส Protector ตู้ปลานั่นเองนะฮะเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตู้ปลาหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเคสตู้ปลารุ่นแรกของ Xiaomi เลยที่ทำมานะฮะแล้วก็ออกดีมากๆเพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็พัดลมเดิมที่ให้มาของตัวเคสเนี่ยค่อนข้างเยอะถึง7ตัวใช่ไหมครับช่างอดีตช่างว่า
อ่าใช่ครับเจ็ดตัว
7ตัวยอดไปเลยครับ
ด้านหน้าสามด้านล่างสามแล้วก็ด้านหลังหนึ่ง
นะฮะ แล้วก็ถ้า เป็นตู้ปลา2จะได้มาประมาณ4ตัวแล้วก็ถ้าเป็นตู้ปลา4ตู้ปลา4ได้มาก็น่าจะ4ตัว3ตัวประมาณนี้แหละนะครับตัวแต่ว่าตามราคาตัวเนี้ยก็จะราคาสูงสุดนะครับเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วก็พัดลมเยอะสุดนะครับตัวนี้ก็ จัดไปอยู่ในงบ 45,600 ใช่ไหมวะ 46,590 บาทราคาปั๊บ เป็นไงครับกับของทั้งหมดของเครื่องนี้นะครับบอกเลยประกอบออกมาคือสวยสวยเลยแหละเต็มเครื่องแน่นอนเต็มเต็มเลยเพราะว่าตัวนี้มีชุดน้ำปิด3ตอนด้วยนะฮะใส่ด้านบนพัดลมตรงนี้เต็มป้าป้าถ้าใครเคยเห็นนะฮะมันจะเป็นเต็มสูบเลยในงบครึ่งแสนกับสเปคที่ได้ผมถือว่าโอ้โหเอาเรื่องนะได้ 13 600K แบบนี้นะฮะ K ถึงจะไม่ใช่ K ที่เป็นตัว K ที่ไม่มี F ตัวนี้มี F ก็คือเป็นตัว K ที่ไม่มี on board นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น K เฉยๆก็จะมีกราฟิก on board ซึ่งสามารถใช้ตัว ทางด้านกราฟิกของ on board แยกตั้งหากได้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้เป็น KF ก็ถูกกว่ากันประมาณ 1,200 ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้กราฟิกของ on board ก็เลือกเป็นตัว KF ก็จะประหยัดกว่านะครับอ่ะครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาเซตนี้ทั้งหมดนี้บนโต๊ะไปให้ช่างประกอบกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบกันนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเครื่องเสร็จว่าเครื่องนี้จะออกมาหน้าตา ดีแค่ไหนฮะไปดูกันครับไป ต่อไปก็เป็นภาระช่างนะครับ นี่เดี๋ยวเอาลงไปประกอบข้างล่าง ไปกัน let's go ช่างเย็ดพร้อมยังครับ
ยังไม่พร้อมเลยพี่
ยังไม่พร้อมเลยครับ
งานล้นมือเลยพี่
อ๋อ งานล้นมือครับ ธรรมดาดูเครื่องดิ อ๋อยอ
เอาอะไร
10 คนวันละ100เครื่อง เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ
สิบคนมาละร้อยเครื่องเดี๋ยวก่อน
2 คนวันละ100เครื่อง ประกอบไงวะ
มือถีบ
ดับนี่ไงประกอบ2เครื่องพร้อม ไปเรื่อย
จริงๆชื่อเต็มๆบอร์ดก็คือบอร์ดแม่ไง
ติดสักอย่า
นั่นแหละ คือแรมความจ ยังเลยนะได้อยู่เลยโดนด้วยไปไหนมึงก็มาเที่ยวกูแค่นั้นแหละ อืม
จอซัมซุงเหรอ
yes
สรุปชุดน้ำ ก็คือแมน ทำอะไรนะพี่
ถล่มป้าย
มีหายา
ยาคลายกล้ามเนื้อเหรอ
แบน เออได้ อืม
ไม่เหนียวจริงว่ะ มาใส่ซิลิโคนวะเนี่ย
เอาวะ
ร้อนไหมหนูร้อนว่ะ
มาต่อกันดีกว่าครับ
เพื่ออะไรอ่ะ
3 2 1ป้าบมาดูเครื่องของเราดีกว่าครับ 46,000 เท่าไหร่นะ590 บาทครับลูกค้าได้โต๊ะไปด้วย 4,790 บาทฟรีครับนะฮะไม่ต้องออกค่าส่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะก็คือได้ฟรีไปเลยนะครับในโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้ไปแต่ตอนนี้หมดแล้วแต่ว่ารู้สึกลูกค้าติดใจไงเลยสั่งมาอีก100 ตัวได
แสดงว่าเราจะมีให้ต่ออีกเรื่อยๆ
้ ใครที่แบบสนใจจริงๆลองทักมาขอได้แล้วกัน 4,790 นะครับอ่ะมาดูเครื่องนี้กันนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาย้ำสเปคกันอีกสักรอบว่า 46,590 บาทได้อะไรกันบ้างครับเริ่มจาก CPU เลยแล้วกันนะฮะ Intel Core i5 13600KF นะครับ Motherboard ใช้เป็น B760M Gigabyte UD ครับ RAM Patriot Viper 16 แถวเดียวตัวเดียวโดดๆครับก็อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้สามารถใส่อัพเพิ่มได้อีก3แถวนะครับก็ใส่เพิ่มได้อีกเยอะเลยการ์ดจอนี่เลย3060 Ti เป็นตัว 8 GB GDDR6X ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปตรงนี้นะฮะ60 Ti มันจะมีถ้ารุ่นก่อนมันจะเป็นตัว 8 GB ที่เป็นตัว GDDR6 ธรรมดาที่ไม่ X สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว GDDR6X เรียบร้อยแล้วกับ Zotac Gaming นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นชุดน้ำนะครับเป็นตัว TSUNAMI Coolman Pro RGB ตรงนี้นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่สวยมาก3ตอน360 มม.เย็นสบายแน่นอนแล้วก็ Power Supply ใช้เป็น700 วัตต์ 80 พัทจาก Zalman เคสอะ Protecter Vision 122 เคส Protector ตู้ปลาก็เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วกับเพจของเรานะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ มีรีโมทปรับไฟได้อยากได้สีอะไรกดได้เลยนะครับ แต่ ตัวโต๊ะเนี่ยมันจะมีรีโมทของมันต่างหากนะเห็นว่าไฟมันไม่ตรงอ่ะมันตรงแค่บางสีแต่จริงๆมันจะมีรีโมทของโต๊ะต่างหากนะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงที่จะใช้ด้วยกันได้แต่ว่ามันก็ไม่ตรงทุกสีนะครับอย่างโหมด RGB แบบเนี้ยมันก็ยังเป็น RGB อยู่นะครับอย่างสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินก็ยังใช่แต่เนี่ยสีส้มก็ไม่ตรงละสีอื่นๆก็ไม่ตรงละ นะครับประมาณนี้นะครับก็ใช้รีโมทของมันเอาแล้วกันนะครับ 40,690 บาทแรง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 เลยใช้คำว่าแรงๆเลยได้ไอ้53 600K นี่โอ้โห คือแบบแรงมากนะครับทักมาคุยกันได้นะครับผมใครที่ ยังไม่ได้กดติดตาม BONMECOM2 นะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะช่องทาง YouTube นี้นะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ทำไมกล้องมันนิ่งกันวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมกล้องมันไม่ไปตามมอบ
อันนี้ไงก็ไปตามถ้าเกิดมือหนูไป
อ่ะประมาณนี้แล้วกันฝากไว้ด้วยกันฮะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ เมื่อกี้ลืมบอก M.2 นะฮะ M.2 ก็ที่บอกไปต้นคลิป ใครที่เผื่อกระโดดมาท้ายคลิปมันมีว่าไม่น่ามีอ่ะก็ M.2 1 TB นะฮะ หน่วยความจำในเครื่องนี้ครับ M.2 512 GB M.2 1 TB นะฮะ1 TB นะฮะ1 TB นะฮะ
M.2 1 TB นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว Hikvision E 3000 1 TB นะครับ นั่นแหละ